ไม่ต้องรำวงไม่ต้องอะไรแล้วเพราะเรารำมาทั้งวันแล้วเหนื่อยใช่ไหมคะ คำถามถามว่า
เป็นคำถามง่ายๆนะคะ
ค่ะ
พูดว่าอะไรอะยิ่ง อะไร ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่วงบ่ายนะคะ ตอนนี้ก็ตลาดอาริยะค่ะ เริ่มจะปิดทำการแล้วนะคะ ตอนนี้เราสองคนมาอยู่ที่ร้านดินอุ้มดาวค่ะ ซึ่งเป็นที่สนับสนุนค่ะ ชุดพิธีกรแสนสวยชุดนี้นะคะ ตั้งแต่หัวจรดเท้าค่ะ ก็ได้มาจากที่นี่ละค่ะ ที่ร้านดินอุ้มดาวนะคะ ด้วยการสนับสนุนของโครงการขยะวิทยาด้วยหัวใจค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะน้องยิ่งคะข้างใน
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้ได้ยินพ่อให้แม่ให้ก็ประกาศนะคะ บอกว่าฟรีเลย
ฟรีเลย
ตอนนี้ 5 นาทีทองนะคะ ดินอุ้มดาวปกติขายสินค้าทุกชิ้นบาทเดียว แต่ตอนนี้0 บาท
อ๋อ
คน0 บาทเท่านั้นค่ะนะคะ มีตอนนี้คือสินค้ามีหลากหลายชนิดมาก ปืนฉีดน้ำก็มีนะคะพี่อุ๋มรับสงกรานต์แล้วก็เสื้อผ้าต่างๆมือสองเนี่ยทุกอย่างฟรีคือบาทเดียวว่าถูกแล้ว
ค่ะ ค่ะ ภายใน5 นาทีนี้เท่านั้น
ใช่ บาทเดียวถูกแล้ว
ค่ะ
แต่ตอนนี้0 บาทกันไปเลย
0 บาทก็สวยได้นะคะ
ใช่ เพราะว่าพ่อให้ไม่ให้เราบอกว่าเอาของมาเต็มที่แล้วไม่มีการเอากลับค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จะขายให้หมดเลยในวันนี้
ค่ะ
ค่ะ
เจริญธรรมค่ะ ทำไมถึงแจกฟรีแล้วล่ะคะตอนนี้
ก็เราแบ่งปันแล้วคิดว่าของที่เราได้มานี่มันไม่มีต้นทุนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้มาจากที่ญาติธรรมทั้งหลายนี่ให้มา
ค่ะ
เราก็มางานนี้เราก็เพื่อที่จะแบ่งปันอยู่แล้ว
ค่ะ
นะคะ และอันนี้ก็เป็นงานวันสุดท้ายแล้ว แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราจัดงานที่ผ่านฟ้านะคะเราก็อยากให้
ค่ะ
ญาติธรรมทั้งหลาย แล้วก็พวกที่มาร่วมงานเนี่ย
ค่ะ
มีความประทับใจในอโศกของเรานะคะ
อ๋อ ค่ะ
ว่าเราสามารถที่จะไม่ยึดติดอะไรทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นของอะไรของกินของใช้ทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
ถ้าแบ่งปันกันได้เราก็อยากจะแบ่งปัน
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อก็เรียกว่าเอาไปทำประโยชน์ได้แล้วก็เกิดการแบ่งปันกันนะคะที่
เอามาเต็มที่ไม่เอากลับ
ใช่เอามาเต็มที่แต่เราไม่อยากเอา
เอามาเต็มที่ค่ะเราจะไม่เอากลับนะคะตอนนี้พ่อแม่พี่น้องก็ช่วยกันนะคะ แบ่งกันช่วยกันขนกลับบ้านไป
กลับบ้านเราก็แบ่งเบาภาระเราไปด้วย
ค่ะค่ะ
<laughs> จ้ะ
คิดว่าบรรยากาศ ช่วงที่จัดงานนี่คนให้ความสนใจให้ความร่วมมือกันดีไหมคะ
ก็ดีนะคะ เพราะว่าเราอย่างช่วงวันแรกที่เริ่มงานเนี่ย เราจะกำหนด จำนวน 40 ท่านถึง 50 ท่านต่อรอบ ระยะเวลา 5 นาที
ค่ะ
เขาก็ต่อแถวนะคะเพราะเรากั้นระยะว่าจำนวนเท่านี้ พอปริมาณแล้วเราก็กำหนดไว้ เขาก็ให้ความร่วมมืออย่างดีอะค่ะ ค่ะแล้วก็เรื่องน้ำถุงอาหารเราไม่ให้เข้าพื้นที่เขาก็เดินออกไปก็ขอโทษเราสาธุเราว่าเขาไม่ทราบอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีค่ะดีเขาเริ่มเท่าที่สัมผัสก็เขาก็เริ่มซึมซับอโศกพอสมควรนะคะว่ากฎระเบียบของเรามียังไงอะไรยังไงเขาก็ศึกษาเราเหมือนกันแล้วก็บางส่วนที่ว่าเคยได้มาครั้งหนึ่งที่ตลาดอาริยะที่สวนลุมก็ดีหรือจุดที่เราเคยจัดแล้วก็ดีเนี่ยเขาก็จะเตรียมถุงผ้าเตรียมอะไรมาพร้อมภาชนะถุงหิ้วอะไรมาโดยที่ว่าไม่ต้องมาหอบหิ้วเหมือนกับครั้งแรกๆที่เขาไม่เคยเรียนรู้กับทางเราจ้ะ
โอ้เท่านี้ก็เรียกว่าประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามแล้วค่ะ
เท่านี้เราก็ เพราะว่าเท่าที่สังเกตดูนะคะเท่าที่สังเกตดูจากการที่สัมผัสที่เรามาออกตลาดเนี่ยก็เห็นว่ามันพัฒนาการขึ้นกฎระเบียบหรืออะไรพวกนี้พอเราเอ่ยปากเขาก็จะไม่มีการที่แบบใส่อารมณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือจะยิ้มแย้มแถมขอบคุณเราสาธุเราขอโทษเราในสิ่งที่เขาไม่รู้อะไรประมาณนี้ค่ะจ้ะ
โอ้โหเป็นเรื่องที่น่าชื่นใจมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะพี่ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ค่ะเป็นอีกหนึ่งภาพบรรยากาศของร้านขยะวิทยาด้วยหัวใจนะคะพ่อแม่พี่น้องที่น่าประทับใจตอนนี้0
ค่ะ
บาทแล้ว ทางด้านนี้มีทั้งเข็มขัดนะคะ แล้วก็ถุงเท้าชุดชั้นในต่างๆก็มาเลือกกันได้ในราคา0
ค่ะ
บาท ตอนนี้เหลือ3 นาที ค่ะ นี่ก็ยังคงเป็นร้านสขจที่ตอนนี้ยังมีสินค้าเหลืออยู่นะคะ แล้วก็ถัดมองข้ามไปร้านนี้ก็จะเป็นร้านของป้าสงัดค่ะ ตอนนี้ป้าสงัดก็บอกว่า ซื้อในราคาถูกแล้วนะคะ แถมได้ก็แถมเพราะว่าทุกๆร้านบอกว่าจัดมาจัดเต็มจัดหนักแล้วก็ไม่มีการเอากลับค่ะ ก็จะขายกันให้หมดในงานนี้นะคะ ที่เราเห็นบรรยากาศตอนนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณ 2-3 ร้านที่สินค้ายังเหลืออยู่เพียงเล็กน้อยค่ะพ่อแม่พี่น้องของเราก็ยังมาช่วยกันอุดหนุนนะคะ ยังคงคับคั่งอยู่แม้ว่าบางร้านเนี่ยหมดลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศเรียกว่าภาพแห่งความทรงจำภาพประทับใจที่เราจะได้เห็นกันเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะพี่อุ๋มคะ
ค่ะเมื่อกี้นะคะพี่อุ่มก็ได้คุยกับ คณะกรรมการจัดงานนะคะที่ดูแลตลาดอาริยะแห่งนี้ค่ะท่านก็บอกว่าพ่อแม่พี่น้องเนี่ยให้ความร่วมมือดีนะคะอย่างเช่นบางร้านเนี่ยเขาจะมีการระบุว่าซื้อสินค้าได้ไม่เกิน1ชิ้น2ชิ้นอะไรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ปรากฏว่าค่ะ
การแตกต่างกันของแต่ละ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็พ่อแม่พี่น้องเนี่ยก็ให้ความร่วมมือค่ะแล้วนอกจากนั้นก็ยังพกถุงผ้ามาค่ะ
นี่ไงคะเล็กน้อยผ่านมาแล้วเดี๋ยวมาพูดคุยกับผู้ที่จัดตลาด
ค่ะ ค่ะ นี่เลยค่ะค่ะ เจริญธรรมค่ะเป็นยังไงบ้างคะเหนื่อยไหมคะ
ก็นิดหน่อยค่ะ <laughs> ค่ะ
ค่ะ แล้ว อะไรนะ <laughs> ลืมคำอยู่ๆก็ลืมคำถาม
ภาพรวมของงานบรรยากาศงานตลาดอะไรคะปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ปีนี้เหรอคะรู้สึกหลายๆอย่างเรียบร้อยมากกว่าเดิมอะค่ะลูกค้าก็ให้ความร่วมมือมากขึ้นเข้า
ค่ะ
ค่ะ
แถวเป็นระเบียบขึ้น
ค่ะ
ซึ่งน่าจะเป็นการเรียนรู้จากหลายๆงานที่มาที่ห้างที่เราจัดที่สวนลุมนะคะก็เอาปรับปรุงมาเรื่อยๆจัดระเบียบแถวเนี่ยทางสถานที่ของเราก็ทำได้ดีขึ้น
ค่ะ
ลูกค้าก็ให้ความร่วมมือมากขึ้นค่ะบรรยากาศก็ดีค่ะ
เรียกว่าพัฒนาทั้งพ่อให้แม่ให้แล้วก็ทั้งลูกค้าเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วส่วนตัวนะคะ พี่เล็กได้ประโยชน์อะไรจากการจัดงานครั้งนี้คะ
อ๋อ ก็ได้มาฝึกบริหารจัดการนะคะทุกทีนี่ก็ไม่ค่อยเต็มรูปแบบเท่าไหร่
ค่ะค่ะ
ครั้งนี้มาค่อนข้างเต็มรูปแบบ
ค่ะ
คือมาเดินดูอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แก้ปัญหา
ค่ะ
ก็ทำให้เราเนี่ยต้องฝึกใจเย็น หลายเรื่องเรารู้สึกแก้ปัญหาเร็วไปหน่อย
ค่ะ
ก็เกิดประเด็นขึ้นมาเราก็ต้องไปตามแก้อีกที ก็เลยได้ประโยชน์ว่าเวลาแก้ไขอะไรก็ใจเย็นอีกสักหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
อย่าเพิ่งรีบร้อนไปแก้ปัญหาดูนิดนึง
อ๋อทำให้เราได้ฝึกความใจเย็นขึ้น สินค้าอะไรคะที่ได้รับความนิยมจากพ่อแม่พี่น้องอะคะ
ก็น่าจะเป็นสินค้าที่จำเป็นในชีวิตประจำวันนะคะ ในครัวเรือนเนี่ยนิยมมากเลยข้าว โดยเฉพาะน้ำมันเนี่ยมาถึงแถวยาวก่อนเพื่อนเลย พอน้ำมันแล้วก็จะเป็นน้ำตาล แล้วก็อะไรนะถ้า น้ำข้าวสารอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ แต่ข้าวสารนี่ค่อนข้างเยอะ เป็นความต้องการจริง แต่ก็เราเตรียมให้มากพอ มันก็เลยถึงมาถึงวันสุดท้าย แต่น้ำมันนี่ต้องพยายามสต็อกไว้นะ ไม่สต็อกไว้นี่อาจจะหมดในวันเดียวค่ะ
แสดงว่าข้าวสารนี่เราเตรียมมามากพอจนถึงตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายค่ะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือสินค้าเพื่อสุขภาพ อันนี้ก็มาอันดับ2ได้เลยอะค่ะ ค่ะ
กำไรอาริยะทั้งหมดของตลาดอาริยะที่มาจัดในวันสงกรานต์นี้ทั้งหมดเท่าไหร่อะคะ
อ๋อ อันนี้พอดีฝ่ายการเงินเขากำลังคิดอยู่
อ๋อก็กำลังรวบรวมนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วทางด้านของผู้ที่มาพ่อแม่พี่น้องเนี่ยค่ะที่มาร่วมเทศกาลสงกรานต์ตลาดอาริยะที่นี่ส่วนมากเสียงตอบรับที่ได้รับนี่เป็นยังไงบ้าง
รู้สึกมีแต่ความ ยิ้มแย้มแจ่มใสยินดีอะค่ะ ขอบคุณปลื้ม รู้สึกมีความแต่ความปลื้มใจนะคะ บรรยากาศที่นี่ คือครั้งนี้ก็สัมผัสได้เลยอะว่า บรรยากาศที่จะแบบทุกอย่างถ้าที่ผ่านมาเนี่ยบางคนแบบเหมือนกับจะมาแย่งมาเอาอะครั้งนี้เหมือนกับมีความเข้าใจมากขึ้น แบ่งปันค่ะ สมมุติว่าลูกค้าบอกแม่ค้าบอกเท่านี้เนี่ยทุกคนโอเคเข้าใจอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีปฏิกิริยาค่ะค่ะน้อยลง
แล้วการจัดการตลาดอาริยะทุกครั้งเราจะจัดที่พุทธสถานของเรากับการจัดงานที่นี่แตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ที่นี่เหรอคะผู้ฐานที่นี่ชาวกรุงเยอะนะคะ ก็ แตกต่างอะไรเดี๋ยวคิดก่อน
อาจจะสินค้ามั้งคะที่แตกต่างกันอย่างเช่นเตาอั้งโล่ค่ะที่นี่ไม่ได้ขนมาเท่าที่เห็นนะคะ
แล้วก็จะไม่มีไอ้กระติบกระอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าที่กระติบนี่ความต้องการ ชาวบ้าน ใช่ใช่แตกต่างกันที่สินค้าค่ะ
ค่ะค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่เล็ก
ค่ะค่ะขอบคุณ
ค่ะ เท่าที่พี่อุ๋มนะคะเห็นนะคะก็จะรู้สึกว่าบรรยากาศของพ่อให้แม่ให้เองเนี่ยก็ยิ้มแย้มนะคะถึงแดดจะร้อนแสดงว่าที่นี่เนี่ยนอกจากจะขายของถูกแล้วเราก็ขายรอยยิ้มด้วยค่ะ
ค่ะก็มาเป็นเทศกาลสงกรานต์ซึ่งปีนี้เราแตกต่างกันทุกๆปีใช่ไหมคะพี่อุ๋มเพราะว่าเราก็จะจัดที่พุทธสถานราชธานีอโศก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ อย่างปีที่แล้วก็มีตลาดอาริยะริมแม่น้ำมูล
ค่ะ
แต่ปีนี้ก็มาจัดที่กรุงเทพมหานครนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าปีหน้าจะมีอีกหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้ามีเหตุการณ์การชุมนุมอาจจะมีอีกนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็คงอาจจะเป็นภาพที่เราได้เห็นปีนี้ปีเดียว
ค่ะ
ถ้าท่านใดไม่ได้มาอาจจะเสียดายนะคะ
ค่ะ
อาจจะไม่ได้พบเห็นภาพบรรยากาศดีๆแบบนี้อีกนะค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็อย่างที่นาบอกว่าปกติก็คือเราจำหน่ายสินค้าที่พุทธสถานเนี่ยก็จะเป็นข้าวของเครื่องใช้แบบชาวบ้านเนาะอย่างเช่น
ค่ะ ที่คนอีสานจะสามารถนำมาค่ะ
ใช่ที่นึ่งข้าวกระติบต่างๆ แต่อันนี้เราก็จะคัดสรรสินค้าให้เหมาะสมกับการใช้ชีวิตของคนกรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็เรียกว่าน่าจะบรรลุวัตถุประสงค์ไหมคะจากที่พ่อครูนะคะได้บอกว่าคนซื้อก็มีจิตที่จะให้รู้จักแบ่งปันไม่กักตุนมาเยอะๆเป็นของตัวเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนคนให้ก็ได้เสียสละนำเอาสิ่งที่ตัวเองมีแล้วเนี่ยเอาออกมาแบ่งปันให้พี่น้องสู่สังคมนะคะมากขึ้นค่ะ
ค่ะเรียกว่าภาพรวมงานตลาดอาริยะทั้ง3วันนะคะแล้วก็รวมกับเทศกาลสงกรานต์รวมทั้งไปถึงวันครอบครัวเนี่ยน่าจะเรียกว่าครบตามเป้าหมายเลยนะคะเพราะว่าเราได้เห็นภาพบรรยากาศคนมาร่วมงานปีนี้มากันเป็นครอบครัวสมกับเป็นวันแห่งครอบครัวแล้วเราก็เห็นวันที่2มีภาพการรดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่ค่ะพี่อุ๋มมันเรียกว่าครบทั้งเป้าหมายของงานสงกรานต์เลยนะคะที่นี่แต่ว่าเราก็พยายามอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีแบบไทยๆของเราเอาไว้ค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงคะใกล้จะหมดเวลาแล้วหรือยัง
ใช่
ยังไม่มีใครกระซิบบอกมาแล้วก็พูดของเราไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะถ้าอย่างนั้นค่ะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้ตลาดอาริยะเนี่ยเรียกว่ายังไม่มีปีนี้เราจะไม่เห็นว่ามีการกั้นสแลนเหมือนเมื่อวานนะคะเพราะว่าวันสุดท้ายพอให้ไม่ให้แต่ละคนก็คือจะทยอยขายสินค้าจนหมดเหมือนอย่างร้านสขจตอนนี้คิดว่าน่าจะหมดไปแล้ว5นาทีทองนะคะแต่ถึงแม้จะหมด5นาทีทองแต่สินค้าก็ยังถูกอยู่ดีแล้วค่ะพี่อุ๋มคะบาทเดียวเท่านั้นเองคือทุกอย่างไม่ว่าชิ้นเล็กชิ้นใหญ่จะเสื้อผ้าหรือว่าจะแม้กระทั่งกระดุมเล็กๆนี่เขาก็ขายกำละบาท
ค่ะ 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 ค่ะ
คือกำได้เท่าไหร่ก็กำไปเลยบาทเดียวเท่านั้นเอง
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่น่าประทับใจนะคะด้านนี้ค่ะยิ่งๆค่ะพี่อุ๋มเห็น
ค่ะ นี่ก็เป็นการ เก็บงาน
น้องๆสัมมาสิกขาค่ะ
ค่ะ
มาช่วยกันนะคะสนุกสนานมากเลยถึงจะทำงานหนักแต่ว่า
ค่ะ ก็ เรียกว่าน้องๆกลุ่มนี้มาตั้งแต่เตรียมงานนะคะพี่อุ๋มแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนของช่วยกันเก็บตลาดอาริยะเก็บเต็นท์แล้วก็เก็บทางเข้าที่ทำนั่นต่างๆหลายอย่างนะคะนี่น้องๆเป็นนักเรียนสัมมาสิกขาก็มาเรียนรู้แบบบูรณาการเดี๋ยวดูว่าจะพูดคุยกับใครได้บ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> อย่าเพิ่งหนีนะคะไปกันหมดเลยอะค่ะ <laughs> โอ้
ไม่มีใครสบตาเราเลย
<laughs> พี่ถามหน่อยสิคะถามหน่อยเป็นไงบ้างวันนี้มาช่วยเตรียมงานที่นี่
ครับ ก็สนุกดีครับ ก็ได้สาระเยอะครับ
สาระอะไรบ้างอะ
ก็ได้ฝึกการขายของครับ แล้วก็ฝึกการคิดคำนวณอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อแล้วเราช่วยอยู่ร้านไหนคะ
ผมก็วันแรกก็หลายร้านอยู่ครับ
หลายร้านเลยใช่ไหม <laughs> ค่ะแล้วนี่เรามาช่วยตั้งแต่ตอนเตรียมงานเลยหรือเปล่าคะ
ครับ ใช่ครับ
นี่คือเป็นคนเตรียมเองแล้วก็มาเก็บเองด้วย
ครับ
เป็นยังไงคะหรือว่าเป็นวิชาการเรียนรู้บูรณาการของเราอีกวิชาหนึ่งใช่ไหมนี่เป็นวิชาอะไรเอ่ยได้เรียนรู้อะไรบ้าง
ครับ วิชาโอ้
เราได้เรียนรู้อะไรจากการทำงานวันนี้
ค่ะ การงานอาชีพอะไรพวกเนี้ยครับ
ได้ประโยชน์อะไรจากการมาร่วมงานตลาดอาริยะที่เนี่ยคะ
<coughs> ได้ประโยชน์ก็ ได้ฝึกความอดทนครับ
ค่ะ
ในงานในการเตรียมงานครับ เพราะว่ามันร้อนครับ เราก็ มากางสแลนให้เขาครับ
ค่ะโอเคขอบคุณมากค่ะ ก็เป็นน้องๆจากสันติอโศกนะคะ เขาบอกว่าทุกอย่างทำมาด้วยมือน้องๆนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ทั้งมาช่วยกางเต็นท์กางสแลนต่างๆ เตรียมงานเอง แล้วก็มาเป็นผู้เก็บงานเก็บหางจนวันสุดท้ายของวันนี้ค่ะพี่อุ๋มค่ะ
เขาบอกว่าห้ามคบเด็กสร้างบ้านนะคะแต่พี่อุ๋มว่าเด็กสร้างเต็นท์เนี่ยแหละค่ะเราน่าคบได้ค่ะ
ครบมากใช่ไหมคะ
ค่ะเพราะว่านอกจากสร้างเต็นท์ก็ยังสร้างห้องน้ำด้วยนะคะ
ค่ะ
ห้องน้ำที่มีบริการนะคะในบริเวณใกล้ๆตลาดอาริยะนี้ละค่ะแล้วก็ได้ความร่วมมือจากน้องๆสัมมาสิกขาค่ะมาช่วยเราทำนะคะ
ค่ะเป็นพลังวัยรุ่นที่น่าประทับใจนะคะที่มาช่วยผู้ใหญ่ในการเตรียมงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตลาดระยะแล้วก็มาเรียกว่าน้องๆก็มาร่วมกันเที่ยวสงกรานต์ที่นี่
ค่ะ
นะคะก็ไม่เหมือนก็ไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนอย่างที่ที่อื่นเนี่ยอย่างที่เราใกล้ๆเราก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยววัยรุ่นแต่น้องๆเหล่านี้ก็มาเที่ยวร่วมกับผู้ใหญ่มาร่วมกันรดน้ำขอพรแล้วก็ทำบุญสร้างบุญกุศลในวันเทศกาลสงกรานต์นี้ค่ะพี่อุ๋มรู้สึกว่าตอนนี้ทางด้านเวทีนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เราจะมีนักดนตรีดังมาวงคีตาชลีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นี้เราสองคนก็มาสรุปภาพรวมบรรยากาศของงานตลาดอาริยะวันสุดท้ายนี้นะคะแล้วก็คงจะเป็นวันสุดท้ายที่เราสองคนจะมาเกาะติดรายงานสดอยู่ที่นี่นะคะพี่อุ๋ม
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะได้เวลาของคีตาญชลีแล้วค่ะยิ่งค่ะ
ค่ะ
เราสองคนก็คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะพบกับเราได้อีกครั้งหนึ่งในโอกาสหน้านะคะซึ่งจะเป็นเมื่อไหร่ก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปเพราะว่าเราเองก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
สำหรับตอนนี้ค่ะ ค่ะเจริญธรรมค่ะ